น่ะ พอโยนปั๊บก็ซา ที่เดียวเนี่ย
ตกใจ
อืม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 
เฮ้ยของแท้แล้วของแท้แล้วเอ้ยของแท้ป้าเอาเลยดิ ของแท้เปล่า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะปลาเปล่าโอ้โห
มาเร็วคน
โอ้ยป้า
เร็วช่วยป้าที
ที่ช็อต ปากกาย
เร็วช่วยป้าทีเร็วไป
เฮ้ยมาไงวะ จับไว้เฉยป้าจับไว้เฉย
เร็วจ้ามาเร็ว
ให้มันหมดแรงจับไว้เฉย
มาช่วยป้าเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยป้าทำอะไร
มาช่วยดึงมา เดี๋ยวรูดโอ้ยใหญ่มา
โดนปลากายใช่เลย
โอ้ยหอม
เฮ้ยปลากายวะ
เร็วเร็วโอ้โห
ว่ารุดโอ้
บอกให้ลากมาโอ้โห
ย โอ้โหหลังปลากาย นี่ไม่เหมือนคนจับอย่างเงี้ยรุดเลยใช่ไหม
โอ้โห ก็ลากมาให้มาให้ลากป่ามาให้ลากเอ็นมา
เฮ้ย นี่ผมก็จับเฉยๆรุดครับชม
ให้ลากเอ็นมาไง
เปิดคลิปวันนี้เราแห้วแล้ว
โอ้โห
โอ้ฟองพืชๆนี่รังมันเหรอ
ลางมัน
น่าจะเป็นรังมันเนอะ
บางคนนะตัวใหญ่เลย
โอ้โหโลกา
อือหือ
โอ้โหเสียดายเสียดาย
โอ้ ย
ปากกายใช่เลย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับป้าเรินครับวันนี้ชวนป้าเรินมาตกปลานะครับ
เอาเบ็ดไหมมั้ง
โดนเมื่อกี้ปลากายเฉยเลย
เอาเบ็ดไหมมั้ง
เออเบ็ดไม่คมอ่ะไม่อยู่อ่ะไม่ใช่ป้ายกขึ้นไหนเฉยไม่ใช่เหรอ ป้าไม่ได้ตวัดอ่ะ
ยกไม่ใช่มันจะวาดไง
เออเมื่อกี้ถ้าป้าตวัดแรงๆปึ๊กมันน่าจะเข้าอยู่
ไม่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 
แหมให้ผมมงคลจับเป็นไงมือปล่อยปลาแล้วด้วย เสียดายครับตัวใหญ่เลยนะเห็นชัดเลยครับตัวนี้ ปลากายนะครับ
ใหญ่มากเลย
มันมีฟองขึ้นอยู่ตั้งนานนะครับขึ้นปุ๊บปุ๊บผมก็นึกว่าเป็นฟองอากาศธรรมดา
โอ้โห มามาใหญ่มานั่นมามา
ปลาก็ย่อยฟองฟองตั้งนานนะตั้งแต่สิบโมงแล้วเพิ่งจะคาบเนี่ยแหละครับคาบทุ่นจมแล้วทีนี้ อดครับ
มันกินอันนี้ มันกินกุ้ง
เราลืมบอกไปวันนี้ผมมาตกงานตะกร้อนะ เป็นงานเหยื่อนะครับ เน้นงานเหยื่อเลย
โอ้โห
กินอะไรกินกุ้งเหรอ
ป้าบอกให้ลากไปไม่ยอมลากอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยกินอีกแล้วป้ามาแล้วตัวเดิมเปล่า
มันมีคู่นะ
นี่ไงมันกำลังต่ออยู่ไง
ถ้าป้ายกไปบางคนต้องมาลากใต้เอ็น
เฮ้ย
ไม่ได้ลากกระดุบกระดุบลากเข้าฟังยุบยุบยุบมา
ปากมันแข็งปากกายมันต้องงัดก้อนตวัดก้อน
โอ้โห
โอ้โห ถ้าเป็นคันทิ้งเดียวเสร็จนะเมื่อกี้เนี้ยไงก็ไม่รู้หรอก <laughs> อยู่ใกล้ๆเองว่ะ
ก็บอกป้าจับเลยแล้วมันเล่นมันก็เล่นไง
<laughs> มันควรจะช้อนหน่อยป้าให้จับเป็นไงปล่อยเลย ขึ้นอย่างเงี้ยดี ขึ้นอย่างเงี้ยดี
อยู่นะ
ครับ
อยู่ตะกับ
กินกุ้งปลากินกุ้งปลานิลกินกุ้ง
ตะกับไอ้กุ้งออกมาไอ้ปลานิลมัน
ปลานิลกินกุ้งอะไรเนี่ยจะมาตกเหยื่อ
งูอยู่ท้องกลางอะนะ
กินเหยื่อผมมาดิอ้วนเลย อ่า ปลานิลมาแล้ว แต่ทำไมตัวเล็กจัง เล็กไหม
โตขึ้นเลยแล้ว
<laughs> ดูนะเป่าเทแล้วปลาหลุดเฉยเลย เละหมดเลยทีนี้ หาแม้กระทั่งโทรศัพท์ อ่าปลาดึงแล้ว
เร็ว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 
ปลาดึงแล้วปลาดึงแล้วปลาดึงแล้ว
เร็วเร็วยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ติดไหมติดปะ ติดไหมติดไหม มันจะติดปะล่ะ
ยังไม่แตก
ไม่ไว้ใจเลย
จับอย่างนี้ จับอย่างนี้
ถ้าดิยิกเนี่ยไม่ไว้ใจแล้ว
ยัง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 แกลกอะก็ติดแกลกอะ
อืมตัวมันเล็กอะ
อืม
แค่นี้
อืม
โถ่
อะไรมันตอด
ต่อแล้วติดห้างมันเลยเนี่ยต่ออยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
ต่ออยู่ต่ออยู่
นี่นี่ก็ลากอะ แกลกก็คือ แกลก
ติดแล้วปลาติดแล้ว
นี่จะ
ติด มันลากอยู่
เนี่ย
เพียนไม่แรงดีแต่ว่า
โอ้ ตะเพียน
โอ้ยเพียนใหญ่ นี่ไง
โอ้ใหญ่เลยนะ
เพียนใหญ่เพียนใหญ่เพียนใหญ่
อืม อืมอืม
อ่า ยังไม่ถึงครึ่งโลเลยโธ่
ติดคางนะติดคางมานะ
สาม เออต้องตักก่อนจะรุดอ่าเพียนใหญ่หนึ่งแต้มเว้ย มาแล้วมาแล้วเพียนใหญ่ ปลามาแล้วครับกินเหยื่อนะครับอันนี้ เออว่ะตกทิ้งเดียวได้ตัวขนาดนี้มันนะ น้องได้ตัวเป็นโลนะเรายังไม่ถึงตัวเป็นโลเลย
อืม
ปุ๊บ ไกลกว่าเดิมอีก วางไว้มันลอยกลับมาที่เดิม เอาสายไว้ก่อน อืมฮ่าฮ่า เดี๋ยวดีต้องมีปลากิน ปลาน้ำอะไร
อืม
มงคลจะไปเติมน้ำแล้ว น้ำส้มเหรอ
นี่น้ำอะไรนะ
ฮะ น้ำส้มไหม
ไม่กินนะดิ
ทำไมไม่กิน เรากินน้ำใจเย็นๆมันจะได้มาไง น้ำหมดแล้วต้องไปเติมก่อน
ปลายังไม่ได้กินนู่นกินนี่
ปลามาได้เราต้องกินให้อิ่ม อารมณ์ดีๆปลาก็มา แต่ปลามาคืมแล้วนะ
ได้ตะเพียนนะมงคลได้ตะเพียน ติดตะเพียน
ฮะ
ติดตะเพียน
ตะกร้อเหรอ
เออ
โอ้สุกติ้วเดียว
เออเอาไป
เอาไปตีปลากายเลยไหม
ไม่รู้สิ
ไปไปไม่ได้นี่มาแต่ไอ้กระเป๋าตังค์เฟี้ยงมาหน่อย
ไม่
ไม่มีกระเป๋าตังค์
นี่เลย นี่เลย
ใช่ เฟี้ยงเลย กลับทางมันกลับทางนั่นแหละแต่เฟี้ยงมาเถอะ
เพียน หืม
เฟี้ยงมาเลย โยน ปุ๊บ ตะเพียนตัวน้อยเอาไปตีปลากายเลย มันก็ใหญ่เกินอีก อ่ะน้ำส้วม น้ำส้วมมาแล้วจ้า
อืม
เก็บมะม่วงข้างทางมา
ที่บ้านนะ
นะ เอาไปเลยทำไมต้องถาม
ขอบคุณมากเลย
ดูก่อนที่มันหายซ่า ความอร่อยมันอยู่ที่ความซ่า
เมื่อกี้เดินไปตัวปักเดียวเพื่อไม่เป็น
มันดึงเหรอ
อืม
เนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาแล้ว
เมื่อกี้เดินไปตัวหานะป้าเพื่อไม่เป็น
เมฆก็ไม่มีนะมีก้อนเดียวยังซาโต้อย่างไง
อืม
ฟ้าฝนเป็นใจมาก้อนเดียวยังตกอีก อ้าว ปลาดึงอ่ะอ้าวนี่ก็ดึง
ป่าเดื
นี่ก็ดึงนี่ก็ดึงนี่ก็ดึงอ้าว อันนี้ก็ดึงป้านี่ก็ดึงป้านี่ก็ดึง
อืม เดี๋ยว
ป้ามันกินพร้อมกันน่ะโอ้หลุดหมดเลย
ลงมาเลยอ้ยู่อยู่อยู่
โอ อันนี้อยู่แต่เนี้ยหลุด
อืม
อันนี้ก็ดึงแรง ปลาตะเพียน โอ้มากินพร้อมกันนะ
เอามาเถอะ
ยกข้อมือได้แค่ตัวเดียว
เอามา
โลภมากลาภหาย อันนี้ก็ดึงโค้งเลย
อืม
เอ๊ะกินพร้อมกันปลาเข้า กินเหยื่อกินเหยื่อ
อืม
หากินเหยื่อครับ ตามมากินเหยื่อแล้วนะ
ใช้โก้กินแรงมากโก้
มันจะเข้าขวาอย่างเดียวเข้าต่ออย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เวี่ยงอะไรพวกนี้ โอ้โหป้าของแถมโอ้ของแท้ของแท้ จมจม จมทีเดียว จะกลับแน่เลย โอ้ป้ามันกินไก่ว่ะผมโยนไปอยังนู้นไหนเนี่ย โยนไปตรงนู้นน่ะ เนี่ยโยนไปนู้นน่ะมันกินเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ กินไก่อะ
ถ้าใหญ่ก็มีเฮแหละ
ยังไงอุ้ยรูด อะไรวะ
น้อย
โอ้ตึกตึกตึกเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้น่าจะตะเพียนมากินเหยื่อ แต่ต้องยอมแพ้ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวผมทยอยเก็บเบ็ดก่อน
อืม อืมติดตัว
แต่ต้องยอมแพ้นะครับวันนี้ ปลาไม่กินเบ็ดสี่โมงเย็นแล้ว ฮะวันนี้ผลงานเรานะครับ ไม่ค่อยมาเลย <laughs> ทั้งวันนึกว่าปลาจะกินสักชั่วโมงเช็คเวลาหนึ่งนะครับไม่ไม่กินเลยนะครับผมก็ตกตะกร้อได้มาพอสมควรแล้วก็งาน นะได้ได้ปลานิลจากกุ้งมาตัวหนึ่งเนาะ ปลานิลตัวน้อยๆนะครับนี่ <laughs> ตัวนี้เอง ได้จะกุ้งมาตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยปลาหมอตะกรับแล้วก็ปลาตะเพียนนี่จากงานตะกร้อนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับปลานิลไม่เข้าวันนี้อุตส่าห์โทรตามป้าเลินมานะครับ มาเอาปลานิลมาตกปลานิลกัน ไม่ได้ครับ นี่ซื้อสวกใหม่ใส่มาด้วย <laughs> ไม่ไม่มาเลยสวกอันนี้ปลาไม่กิน ป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม ผมวางของก่อน อ่าให้ป้าไปทอดกิน
ขอบคุณครับอือหือ
โอ้ได้ปลานิลปลาตะเพียนตัวใหญ่ก็ดีนะ
อืม
มันไม่มา วันนี้ไม่ใช่วันของเรา วันนี้มันไม่ใช่วันของเรา โอเค <laughs> ไม่มาวันนี้ก็โอเคนะเย็นแล้วครับสี่โมงแล้วครับกลับบ้านดีกว่าครับ วันนี้ไม่มานะเพราะว่าลมฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับอยู่ไม่ได้นะครับนู่นครับมืดครึ้มๆมาเลยนะครับโอเค จะมาเทสเหยื่อก็ถือว่ากินนะเพราะว่าข้างหน้ามีคนตกอยู่แปดขันก็ได้ปลาตะเพียนสี่ตัวนะครับแล้วก็น้อง น้องคนที่เอาปลามาให้เมื่อกี้นี้ก็ตกชิงหลิวไอ้ตกตกทิชชู่เหมือนผมเนี่ยตกตกตรงนู้นนะครับ ตกตรงนั้นก็โดนปลาใหญ่ตัวหนึ่งนะน่าจะเป็นตะโกกก็เอาไม่ขึ้นนะครับ น้องไม่กล้าอัดเอ็นสิบปอนด์ไม่กล้าอัดก็เลยไม่ได้เห็นนะครับ ก็ เขาก็ตกได้มาปลาตะเพียนตัวเดียววันนี้ปลาไม่กินนะครับได้แต่ปลาตะเพียนเข้านี่เล็กน้อยๆนะครับ ก็ ถือว่ายังไม่แห้วนะ <laughs> ปลาได้ปลาไปปลาหมดนะครับตั้งแต่เลิกเลย สองตัวก็ได้แค่สองตัว โอเคเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผม